ส่อง รังสีทองทาบทาท้องฟ้าสาง อุสาโยก โลกเรืองรองความหมองจาง น้ำค้างพางแพรวพราวผ่องอำไพ หมูวิหกผกผินบินถลา ร้องเริงร่ารับขวัญในวันใหม่ สายลมเช้าโชยชื่นระรื่นใจ มวลดอกไม้คลี่บานตะการตา ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของมนุษย์และเทวดา ขอนอบน้อมแด่คุณพระบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขอโอกาส หลวงพ่อท่านเจ้าวาด หมู่สงฆ์ณ อารามนี้ ขอเจริญในกุศลบุญ เพื่อนพ้องพี่น้องที่เกิดมาร่วมชะตากรรมอันเดียวกันทุกฐานะ วันนี้เป็น วันที่16วันพุธ ขึ้น14ค่ำ เดือน8ปีพุทธศักราช 2551 วันพรุ่งนี้เป็นวันอาสาฬหะ เป็นวันทำบุญเตรียมเข้าพรรษา ณ เวลานี้ ก็เป็นเวลา 8 โมงเศษๆ ณ สวนธรรม หรือลานธรรม วัดป่า ไผ่หนองแคน ตำบล บ้านห่าง หรืออะไรนะ ขอไปหนองห่าง ใช่ไหม ตำบลหนองหาง อำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ อยู่จนจะกลับแล้วยังนึกตำบลไม่ออก และในยามเช้าเป็น บรรยากาศที่ ร่มรื่น สดชื่น กับ แมกไม้ สายลม และแสงแดด แล้วก็เสียงธรรม ที่พวกเราได้ฟัง จากเสียงครูบาอาจารย์แล้วก็ตั้งแต่อดีตและปัจจุบัน แล้วก็ประกอบไปกับ การเรียนรู้ในอารมณ์ปัจจุบัน และฝึกฝนอบรมของตนเองอยู่ทุกขณะ คือการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม จะมีการ เรียนรู้ เรียนธรรม แล้วก็มีข้อสอบให้เราได้สอบอยู่เรื่อยๆ มันเป็นการที่จะต้อง ฝึกกันอยู่ตลอด เรียกว่าผัสสะที่เราได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านพูด แต่ตามที่จริงครูบาอาจารย์ ที่ท่านแตกฉาน แล้วก็บำเพ็ญปฏิบัติมา ท่านพูดมี อรรถพยัญชนะ ลึกตื้นหนาบาง ตีแตกแยกละเอียดได้ดี แต่ก็ ในฐานะว่าพวกเราที่เดินตามหรือว่าเป็นผู้กำลังฝึกฝนอบรมใหม่ๆ ถึงจะพูดผิดบ้างถูกบ้าง แต่ก็มีจิตใจที่ฝักใฝ่ สืบทอดต่อพระพุทธศาสนา ถ้าเราไม่ สนใจถ้าเราไม่ พยายามขวนขวาย แล้วใคร ที่จะมา ขวนขวายแล้วใคร ที่จะมาบำเพ็ญเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ ถ้าว่ายากก็ยาก มันยากแก่การที่จะพูดมันยากแก่การที่จะปฏิบัติ เพราะ มันทวนกระแส มันทวนกระแสเหมือนกับ พระองค์ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เสี่ยงถาดทอง ลอยสู่เหนือผิวน้ำ เนรัญชลา ถาดทองต้อง ไหลทวนกระแสไป เราไม่เคยเห็นเลยว่า ระวางภาชนะอันใดลงแล้ว ที่จะลอยทวนกระแสไปเนี่ยหาได้ยาก แล้วไม่มี แต่ ด้วยแรงอธิษฐาน เสี่ยง อธิษฐานบารมี ที่พระองค์ จะได้ตรัสรู้เป็น พระพุทธเจ้าหรือเปล่าก็ลองเสี่ยงถาดทองดู เมื่อถาดได้ ลอยทวนกระแสก็แสดงว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน จึงเกิดความมั่นใจ ฉะนั้นธรรมะของพระองค์เป็นสิ่งที่ทวนกระแสจริงๆเป็นสิ่งที่ยากยิ่งอย่างการที่จะ บำเพ็ญปฏิบัติได้แต่เราเข้าใจ ไม่ใช่ไม่เข้าใจนะเข้าใจ รู้เข้าใจ แต่มันไม่ซาบซึ้ง ไม่ลึกซึ้ง เนี่ยมันยากที่ตรงเนี้ย ไม่ลึกซึ้ง แล้วก็ยากแก่การที่จะบำเพ็ญปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากว่า เราบำเพ็ญพอเผินๆ มันก็พอที่จะทำได้อยู่แต่ถ้าหากว่าจะเอาลึกลุ่มลึก สูงส่งยิ่งยวด จนให้พ้นจากวัฏฏะพ้นจากอัตตาตัวตนพ้นจาก ทิฏฐิพ้นจาก ความ เห็นแก่ตัวอะไรต่างๆมันยาก มันยากจริงๆไม่ใช่ยากเล่นๆนะยากจริงๆเพราะฉะนั้นเรา เป็นผู้กำลังฝึกฝน เหมือนเด็ก ที่กำลังไร้เดียงสาที่จะต้องรอการประคับประคองจาก คุณพ่อคุณแม่อยู่ เพราะนั้นหลวงปู่มีความคิดแบบนี้เหมือนกัน มีความคิดเหมือนกับเรานี่ยังเป็น เด็ก ที่ไร้เดียงสาอยู่นะ รอแต่พ่อแม่ที่จะประคับประคอง นะ แม้แต่ ผู้พูดเองก็เช่นกันนะ รอ หรือว่าพ่อแม่ต้องประคับประคองอยู่ตลอด คือต้องอาศัยครูบาอาจารย์อาศัยสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นการพูดเนี่ย ไม่ใช่เป็นการบรรลุถึงขั้นที่ หมดอาสวะแต่การพูดเป็นการเรียนรู้แล้วก็เรียนธรรมแล้วก็สัมผัสได้ สภาวะหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่เป็นผู้บรรลุโสดาสกิทาคานาคาอะไร แต่กำลังเป็นผู้กำลังเดินไปสู่ เส้นทางของ อริยะ อริยะหมายถึงผู้ประเสริฐผู้ประเสริฐหมายถึงผู้พ้น ผู้ลดผู้ละ ผู้ปล่อยผู้วางผู้ว่างผู้เย็น แต่เราเนี่ยลดละ ปล่อยวางว่างเย็น ได้เป็นบางครั้ง เป็นแบบนั้น ผู้พูดเป็นแบบนั้น ฉะนั้นเราก็ต้องเดินทางต่อจึงบอกว่า เราต้องอาศัย สิ่งแวดล้อมอาศัยครูบาอาจารย์ ที่ประคับประคองเราอยู่ แล้วหลายๆชีวิต มีความคิดอย่างไร ก็คงจะรู้เอง แล้วจงพยายามเดินทางต่อไป เดินไปจนกว่าที่จะ สิ้นสุดจบ แต่จะจบหรือไม่จบในชาตินี้ก็ต้องเดินต่อไป ท้อถอยไม่ได้ ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งเรียนธรรมยิ่งเรียน กรรมฐาน วิบากกรรมยิ่งจะออกมาก วิบากกรรม มันออกไปเรื่อยๆนะ ออกไปไม่มีที่สิ้นสุดนะ ออกไปจนกระอักเลือด มันเป็นแบบนั้น ถ้าหากว่าเรา ไม่ต่อสู้กับมันจริงๆมันแสนที่จะยาก แสนที่จะลำบากในสิ่งเหล่านั้น ครูบาอาจารย์ ท่านจึงบอกว่าอย่าเผลอสติ อย่าเผลอสติ ถ้าเผลอสติแล้ว เราก็ไม่ผ่าน ฉะนั้นเราต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอย่าท้ออย่าถอย หรือว่าถ้าหากว่าเราท้อ เราก็พัก แต่เราไม่ถอย แต่ถ้าหากว่าเราจะถอย ก็อย่าถอยแบบผู้แพ้ ถอยผู้แบบผู้พักถอยแบบผู้ตั้งหลัก เพื่อจะกลับมา ต่อสู้ใหม่ เหมือนบางทีบางครั้ง ที่กองทัพที่ยกพลไปตี เพื่อจะเอาชัยชนะ ในการครองเมือง หรือเพื่อรักษาดินแดน แต่บางครั้งก็ถอย เมื่อถอยตั้งหลักได้ก็ ลุกสู้ต่อ เป็นอยู่เช่นนี้ในโลกมนุษย์ การที่เรา รบกับ อาสวะ รบกับกิเลส เราก็ต้อง รู้ที่หลบรู้ที่หลีกรู้ที่ที่พัก รู้ที่ที่จะต้อง บุก เหมือนกัน ฟังคำพูดแล้วเหมือนจะง่าย แต่บางที ผู้พูดเองก็เมื่อถึงคราวที่ พญามารหรือ กองทัพมารยกทัพมาตีก็อาจจะล้มละเนระนาดก็ได้ เพราะฉะนั้น ตราบใด ที่ยังไม่สิ้นจุดจบลมหายใจ ก็อย่าเพิ่งประมาท เมื่อหมดลมหายใจแล้วถึงจะรู้ว่า เราอยู่ในขั้นใด เรามาคิดบัญชีสรุปบัญชีชีวิตของตนเอง เมื่อ ลมหายใจเฮือกสุดท้าย นั่นแหละ เราสรุปบัญชีชีวิต ของเรา ช่วงนั้น ถ้าหากว่า เรามาสรุป ชีวิตของเราในช่วง50 ปี 70 ปี บวชมา30 ปี 20 พรรษา 30 พรรษาเนี่ยบอกว่า ชนะแล้ว ฉันพ้นแล้วนะ ฉันไม่กลับไปอีกแล้วนะ ฟังได้ ฟังได้ แต่ ยังเชื่อไม่ได้ ยังเชื่อไม่ได้ เพราะมันเป็นอนิจจัง จะบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายก็ฟังได้ เชื่อไม่ได้ เพราะในอนาคตไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร น้ำทะเลยังมีเวลาขึ้นและเวลาลง ในเวลาจักรวาลของโลกหรือโลกในจักรวาลหรือในพิภพนี้ในจักรวาลนี้ ก็ยังมีดวงดาวในหลายดวง ในโลกนี้ก็ยังมีกลางวันและกลางคืน และแต่ละขั้วโลกและแต่ละ ที่ของโลกเนี่ย มันก็สว่างไม่เหมือนกัน มืดไม่เหมือนกันความหนาวความเย็นก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นจิตใจของมวลมนุษย์ของเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะ ชั้นบรรยากาศหรือว่าเป็นไปตาม การ เปลี่ยนแปลง ของ อากาศ หรือว่าดินน้ำไฟลมเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงของมันอยู่ตลอด ฉะนั้นเราจึงต้องอาศัยธรรมที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ย ที่ครูบาอาจารย์นำมาบำเพ็ญปฏิบัติแล้วมาอบรมพร่ำสอนนำบำเพ็ญปฏิบัติเนี่ย เพื่อประคับประคอง จิตของตนเองเพื่อจะให้อยู่แบบ ไม่ทุกข์ หรือว่าถึงจะทุกข์ก็ให้มันทุกข์น้อย เพื่อจะยังเกื้อกูล แห่งสภาพของจิต หรือสภาพของสังคมสภาพของสิ่งแวดล้อม ที่จะไม่ต้องเห็นแก่ตัวจนเกินไป ฉะนั้นชีวิตของคนเรา เป็นเช่นนั้น ถ้าเราไม่รู้จริงๆเนี่ยมันก็ลำบาก มันลำบาก ลำบากไปจนอยู่ยาก แล้วก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไปก็บางทีบางครั้งก็ รบราฆ่าฟัน ข่มเหงคะเนงร้าย เดือดร้อนวุ่นวาย ในสภาวะของการเป็นอยู่ นั้นก็คือการทนยากต่อความทุกข์หรือว่าทนยากต่อกองทุกข์หรือ เรียกว่า ความอยาก หรือความหลง ที่เราฟังที่ ครูบาอาจารย์พูดแล้วพูดอีกซ้ำๆ